ทีนี้ปัญหาที่สำคัญเลยก็คือ และถ้าเกิดว่าความรักของเรามันหมด passion มันหมดไฟให้กัน มันเริ่มเบื่อ อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันเบื่อ ทำยังไงดีที่เราจะจุดประกายไฟความรักให้มันลุกโชติช่วงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเราไปคุยตรงๆได้ไหม เปิดอกคุยกันเลย ช่วงนี้ทำไมเธอไม่ติดต่อ ทำไมเธอโทรน้อยลง ทำไมเธอเอาเวลาเธอไปยุ่งกับเกม ยุ่งกับงาน ไปยุ่งกับอย่างอื่น ทำไมไม่มาคุยกับเรา อย่างเงี้ย เสี่ยงนะ <laughs> การคุยตรงๆเนี่ย ในมุมพี่เข้มว่าเสี่ยงนะ เพราะหลายคู่ไปคุยกันตรงๆนี่แหละ โดนแฟนด่ากลับมา นะ คนที่ toxic หน่อยแม่งด่าเลย คนที่ร้ายหน่อยบางทีทำร้ายกลับมา โอ้แต่ไอ้พวกนั้นมัน toxic อย่าไปนับนะ แต่คนปกติบางทีก็มีโอกาสที่ทะเลาะกันนะ เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาโดนกล่าวโทษ ว่าเอ้ยทำไมไม่ไปยุ่งกับเขาเหมือนเดิม นะ ตรงนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่มักทำ แต่ถามว่าเราควรคุยกันไหม ใช่ เราควรคุยกัน แต่ยังก่อนที่จะคุย เรามีไม้เด็ดนะ ไม้เด็ดทั้ง 5 ข้อที่พี่เข้มได้ list มาในวันนี้ คือการเพิ่ม passion ทั้งนั้นเลย คนคนหนึ่งเนี่ยมันจะมี passion กับคนคนหนึ่ง ได้เพราะอะไรบ้าง แน่นอนว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส การแก้ปัญหาของเราในวันนี้ เรามีข้อได้เปรียบตรงไหนรู้ไหม ตรงที่เรากับเขาเคยเป็นแฟนกันมาก่อน เพราะโจทย์ของเราก็คือ ถ้าคนรักของเรามีอาการเบื่อทำยังไงนะ แปลว่าเขาเป็นคนรักของเราแล้ว การที่เขาจะรักเราในวันหนึ่งเนี่ย แสดงว่าเราต้องมีดี เราจะจุดประกายไฟเนี่ยด้วยสิ่งดีๆที่เขาเคยถูกใจ ใครสักคนหนึ่งจะรักเราได้เนี่ย บางทีมันจะต้องมาจาก passion แล้วก็ intimacy ใช่ไหม แล้วถึงจะมี commitment passion นี่ก็คือความวาบหวาม ความพิศวาสเนาะ ความวาบหวาม ความวาบหวิว ความรู้สึกอยากกอดจูบดูดดื่ม passion เลยนะครับ 1 เริ่มจากการปรับการแต่งตัว ปรับเปลี่ยนเพื่อสร้างเสน่ห์ให้กับตัวของเราใหม่ เช่นถ้าเกิดว่าปกติเราใส่แต่ชุดเจ้าป้านะ <laughs> ชุดเจ้าป้าหน้าตาแบบไหน มันเป็นชุดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยโบราณโบราณหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะแต่งให้มันดูเปรี้ยวขึ้น ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนบ้างไหม นะแต่อย่าไปใส่แมนเกิน เดี๋ยวผู้ชายเขานึกว่า เราเป็นเพื่อนชายนะ <laughs> จะกลายเป็นหมด passion ไปอีกนะ ให้มันมีความแบบรัดรูปนิดๆก็ได้ นะ ให้มีความเปรี้ยว หรือบางคนแต่งเปรี้ยวมาตลอด เอาวันนี้ลองหวานดูซิใส่ชุดเดรสสักหน่อยนะ อาจจะดูน่ารักขึ้นนะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายนะครับ อาจจะมีการปรับสไตล์การแต่งตัว วันนั้นใส่ยีน เอ๊ะ แต่วันนี้ลองใส่กางเกงแนวอื่นดูบ้างซิ กางเกงแบบ นอกจากยีนแล้วมีอะไรอ่ะ กางเกง3ส่วนไหม หรือว่าลองไปใส่หม้อห้อมดู นะ มันก็จะเป็นอะไรที่แปลกตา มันจะไม่ซ้ำกันนะครับ คนเราอ่ะมันมีความเบื่อได้นะ สมองของเรามันจะมีสารเคมีที่ชื่อโดปามีนใช่ไหมมันจะออกมาเมื่อเราทำสิ่งใหม่ๆ ได้เห็นอะไรใหม่ๆได้เจออะไรใหม่ๆนะดังนั้นการปรับสไตล์การแต่งตัวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มอะไรใหม่ๆให้ตัวเองด้วยเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่แต่งตัวให้เขาชอบนะ แต่มันคือการทำเพื่อตัวเองด้วย บางทีเราอาจจะได้ชุดใหม่ที่มันเข้ากับเรา เข้ากับสีผิวของเรา เข้ากับหุ่นของเราก็ได้ นอกจากแฟนของเราชม คนอื่นอาจจะดูดี อาจจะชม อาจจะชอบเราในลุคนี้ หรือบางคนอาจจะมาคอมเพลนว่าไม่ชอบ ก็ได้ นะ ไม่เป็นไรถ้าวันนี้เขาไม่ชอบคนอื่นอาจจะชอบ หรือถ้าเกิดว่าคนอื่นบอกไม่ชอบหมดเลยนะเราอาจจะแต่งตัวตลกเกินไป หน้าเหมือนปิกาจูอะไรเงี้ย เราอาจจะปรับให้มันดูดีขึ้น ก็ได้ นะ นี่คือการใช้ เขาเรียกอะไร ใช้คำติชมของคนอื่นให้เป็นประโยชน์ เราก็สามารถทำได้เช่นกันเห็นไหม มันยังสามารถเพิ่มความมั่นใจให้ตัวของเราได้ด้วย ความมั่นใจเนี่ย self confidence นะ มันทำให้อีกฝ่ายเกิด passion ได้อีก นะ การแต่งตัวและความมั่นใจในข้อนี้มาคู่กันนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการเปลี่ยนกลิ่นใช่ไหม การปรับสไตล์การแต่งตัวและเปลี่ยนกลิ่น เราเคยฉีดน้ำหอมกลิ่น citrus เราอาจจะไปฉีดกลิ่นกุหลาบก็ได้กลิ่น rose นะ เอาวันนี้อยากฉีดน้ำหอมแปลกๆใหม่ๆ เอาน้ำหอมพี่ดำ นะ ทอมโสดใช่ไหม <laughs> กลิ่นปลาเผาอะไรเงี้ยเขากำลังฮิตกันใน TikTok นะ โอ้ มันแปลกดีอะ ใครเขาใช้กลิ่นปลาเผา พี่เข้มอยากลองไปซื้อมาใช้ดูบ้างนะ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว นะ ที่เราเคยใช้ในช่วงที่เราเริ่มความสัมพันธ์น่ะ บางทีมันอาจจะทำให้เขารีมายไปถึงวันเดิมๆก็ได้ สลับกับ อะไรใหม่ๆ เข้ามาผสมกันก็ได้นะครับ เนี่ยก็คือเคล็ดลับข้อที่1นะ โอ้ยข้อที่1ของเรามีแตกแยกย่อยเป็นหลายข้อเนาะ 1.2 ก็คือการเปลี่ยนน้ำหอมใช่ไหม 1.1 คือการเปลี่ยนภาพลักษณ์ มันกระตุ้น passion ได้นะครับ สารเคมีในสมองที่ชื่อโดปามีนบางทีมันก็จะหลั่งออกมาก็ได้ เพราะว่าเราเป็นคนใหม่ไม่ได้ แต่เราสามารถปรับลุคให้มันดูใหม่ตลอดเวลาได้ ข้อที่2นะครับ เกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่อีกเหมือนกัน คือการเพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต ทักษะ skill ต่างๆ ทำตัวเองให้ดูมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าการใช้ชีวิตครอบครัวเนี่ยบางทีมันจะกลายเป็นหนังชีวิต ลูกก็ต้องดูแลเนาะไปรับไปส่ง โอ้โห ยาก เป็นผู้หญิงเนี่ยยิ่งลำบากนี่ต้องอุ้มท้องเข้ามาอีกนะ ฮอร์โมนก็มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม แต่จริงๆเราสามารถที่จะเพิ่มอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของเราได้ สัก 5 นาที 10 นาที อย่างน้อยเราเลือกคอนเทนต์ที่เราจะเสพ สื่อที่เราจะดูก็ได้ ดูแล้วเราใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ใช่ไหมเราสามารถเรียนอะไรได้จากสื่อเหล่านั้นอย่าง YouTube เดี๋ยวนี้ คนใจดีเยอะ สอนฟรีเยอะ นะมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากใช้เวลาไปกับการดูอะไร ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมัน มีค่าของมันหมดเลย มันมีมูลค่าของมันหมดเลยนะครับ การที่อีกฝ่ายรู้สึกว่ามันเดิมๆเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดความเบื่อได้ใช่ไหมดังนั้นเราก็แสดงมุมใหม่ๆของเรา เช่นการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆ เราก็จะสามารถสร้างความประทับใจแล้วก็ดึงดูดอีกฝ่ายได้การพัฒนาตัวเองในที่นี้มันไม่ได้หมายความว่าทำงานให้เก่งขึ้น อัปเกรดเรื่องงาน ย้ายตำแหน่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องนั้นเสมอไป มันอาจจะเป็นอะไรง่ายๆเช่นการเรียนภาษาญี่ปุ่น การเรียนภาษาใหม่ๆเพิ่มเติม การเล่นโยคะดนตรีเปียโน เล่นดนตรีต่างๆนะเครื่องดนตรีเอามาดีดเอามาสีป้องแป้งป้องแป้งใช่ไหม มันก็ทำให้เราเป็นคนที่แบบดูมีอะไรที่มันน่าตกใจมากขึ้นน่าว้าวมากขึ้น นะ เขาอาจจะรู้สึกภูมิใจแล้วก็เห็นคุณค่าของเราอีกครั้งเพราะอะไรรู้ไหมเขาว้าวไง เฮ้ยฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอทำสิ่งนี้ได้ด้วยอยู่ดีๆเธอหายไปแล้วเธอโผล่มาแล้วเธอทำอันนี้เป็นตกใจ ชอบ นะ ตกหลุมรักคนเดิมๆซ้ำๆอีกครั้งหนึ่ง เอ้ยไม่อยากรู้มาก่อนเลยว่าเธอมีอันนี้ด้วยนะ เธอกระโดดเก่งขนาดนี้นะ อ๋อตอนเด็กๆฉันเคยโดดยางมาแล้วโดดชนะ ทุกคนในโรงเรียน เขาอาจจะว้าวเพราะเขาได้ค้นพบ ขุมสมบัติอะไรใหม่ๆ ในสถานที่เดิมๆมันก็ว้าวได้ไง มันทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเรื่องที่หนึ่งก็มีซ่อนไว้ว่ะเรื่องที่สองก็เพิ่งค้นพบ มันจะต้องมีเรื่องที่สามเรื่องที่สี่เรื่องที่ห้าแน่ๆเลยเราจะกลายเป็นคนที่น่าค้นหาทันทีเลยนะ ดังนั้นอย่าลืมไปเพิ่มอะไรให้ชีวิต ไม่ว่าสิ่งที่ว่านั้นอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วเคยทำดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ขอให้เราทำด้วยความสุข เพราะความสุขเนี่ยโคตรดึงดูดเลยโคตรดึงดูดความรักเลยนะครับ แล้วมันยังทำให้เราเนี่ย ภาคภูมิใจในตัวเองเพิ่มขึ้นด้วย นะมันได้ประโยชน์ หลายทางมากเลยนะทั้งต่อความประทับใจต่อตัวเขา แล้วความประทับใจในตัวเองของเรา นะครับ และใครที่เชื่อพวกกฎแรงดึงดูดอะไรพวกนี้เนาะ พี่เข้มเชื่อว่าไลฟ์โค้ชเขาต้องพูดอะไรแบบนี้แหละ เขาจะสอนให้เรามีอะไรในตัวเองแล้วรู้คุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยโดยไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ หรือว่าจะทำอาหารดีไหม เพื่อนๆมีไอเดียอะไรบ้างที่จะทำสิ่งใหม่ให้กับชีวิตลองคอมเมนต์มา ก็ได้นะครับเผื่อ คนรอบข้างจะได้ไอเดียนะเป็นอานิสงส์นะครับ ได้บุญได้บุญนะ มันจะช่วยสร้าง passion ให้เขาได้เนาะกับการทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆเหล่านี้นะครับบางทีเขามีความทรงจำอะไรใหม่ๆร่วมกันกับเรา นะสนใจโอ้โหไปเรียนไม่ชวนเลยฉันก็อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นมานานแล้วเนี่ยเล่นเกมเนี่ยมันไม่มีแปลอังกฤษ ก็ไม่รู้คนญี่ปุ่นทำไมมันไม่ชอบแปลอังกฤษนะอาจจะมาสนใจก็ได้ โอ้ย นะ บางคนบอกว่าแฟนเราจะติดเกมนะโอ้ยบางทีการที่เขาติดเกมเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องไปติดกับเขาแต่เราอาจจะ มีมุมอื่นที่ มัน กระแทกอ่ะ <laughs> มันกระแทกเอาสิ่งใหม่ๆไปกระแทกหน้าเขาอ่ะ เนี่ย2ข้อโอ้2ข้อนี้โคตรละเอียดเลยนะ ข้อที่3คือการดูแลรูปร่างข้อที่3เนี่ยอาจจะคล้ายๆกับข้อแรก ข้อแรกที่พี่เข้มพูดคืออะไรการปรับลุคแต่งตัวแล้วก็น้ำหอมใช่ไหม ข้อที่3คือการดูแลรูปร่าง ทำให้เรามีเสน่ห์ที่เหมาะสมกับวัย นะเพราะบางคนเนี่ย อายุเยอะแต่ว่าอยากไปศัลยกรรมให้มันดูเด็กบางที มันน่ากลัว <laughs> พี่เข้มก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความผิดของหมอหรือเป็นความผิดเพราะบรีฟที่เขาไปขอให้หมอ ช่วยทำ แต่มันดูน่ากลัวมันดูเป็นบาร์บี้มันดูเป็นแบบ เป็นตุ๊กตาอะไรที่มันแปลกๆอ่ะดังนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปสวยสู้กับเด็กสมัยใหม่ นะเพราะสิ่งที่มันเป็นสัจธรรมของโลกใบนี้คือมันมีเกิดแก่เจ็บตาย ไลฟ์โค้ชคนอื่นอาจจะสอนโดยเฉพาะไลฟ์โค้ชบางประเภทไลฟ์โค้ชชายแท้ จะสอนว่าอะไรรู้ไหม เขาจะสอนคุณว่า คนเรายิ่งอายุเยอะยิ่งหมดมูลค่า โอ้สอนน่ากลัวมาก นะ จิตวิทยากี่โมง <laughs> อายุเยอะยิ่งหมดมูลค่านะตั้งแต่เรียนจิตวิทยามาไม่เคยมีสำนักไหนเขาสอนแบบนี้นะ แต่เราสามารถทำตัวเองให้มันดู fresh ดูสดใหม่ได้อย่างน้อย action ของเรา acting ของเรา ภาษากายของเรา ภาษากายคือท่าทางการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยนะ มันทำให้เราดูเด็กได้ แล้วก็หุ่นของเรา เราสามารถดูแลได้คือวันแรกที่เขาเคยเจอเราอ่ะ เขาอาจจะชอบคนผอมไงแต่วันนี้เราลืมรักษาหุ่น บางคนน่ะมีแฟนแล้วอยู่ในสภาวะทิ้งตัวอ๋อฉันมีแฟนละฉันมีทะเบียนสมรสละ ฉันจะทำอะไรยังไงก็ได้นี่มันชีวิตของฉัน นะพอ เขาบอกเลิกก็บอกว่าทำไมในคนเรามันมองกันแค่หุ่นเหรอมันไปมองแต่เด็กอะไรเงี้ยบางทีเราก็ ลืมไปหรือเปล่าว่าเอ๊ะวันแรกที่เขาประทับใจเรา เขาไม่ได้ชอบคนนี้หรือเปล่านะ <laughs> แต่เราก็ไม่ต้องไปอิจฉาตัวเองในอดีตแต่เราก็คือตัวเราในอดีตมันคนเดียวกันน่ะมันหนีกันไม่พ้น นะแสดงว่าเราต้อง มีอะไรดีๆเขาถึงมาชอบอ่ะ การดูแลตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องวิ่งตามมาตรฐานความงามที่สังคมกำหนดไว้นะเหมือนที่หลายคนบางคนพูด <laughs> หลายคนใช่แท้แขวะสักหน่อยแขวะสักหน่อยนะ แต่มันคือการดูแลตัวเองให้ดี นะ ในแบบที่อย่างน้อยคู่รักเราก็ประทับใจ นะเรายังมีด้านอื่นๆ intimacy อ่ะ เราเคยผูกขาความผูกพันของเราอย่างแนบแน่นแล้ว นะส่วนใหญ่พี่เข้มไม่ค่อยห่วงเรื่อง intimacy แต่เป็นห่วงเรื่อง passion การดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับต่อมันมีผลดีต่อสุขภาพแล้วก็พลังงานของเราด้วยนะ ซึ่งมันสามารถสะท้อนออกมาผ่านบุคลิกภาพแล้วก็ทัศนคติด้วย นะมันไม่ใช่แค่หุ่นใช่ไหมเราต้องดูแลคุณค่าภายในควบคู่กันคุณค่าภายในก็อยู่ที่ทัศนคติ ทัศนคติที่เรามองโลกที่เรามองตัวเองก็ด้วย เพราะบางคนน่ะ อวบนิดนึง โอ้ยฉันเป็นคนอวบฉันดูไม่ดีไม่มีใครมารักไม่มีใครมาชอบนะครับ ในโลกใบนี้มันมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ก็คือคนที่ชอบคนหุ่นหมี คนที่ชอบคนอวบ นะพี่เข้มก็เป็นคนนึงนะผอมๆขาวๆมาเนี่ยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะจะชอบคนอวบ แล้วก็ผิวเข้ม นิดนึงนะเพราะถ้ามาดูคนผอมขาว มัน พี่เข้มรู้สึกมันเยอะแล้วในสื่ออ่ะมันไม่รู้อ่ะอันนี้ความเห็นส่วนตัวแต่มันมีกลุ่ม แล้วแฟนของเราอ่ะ วันแรกที่เขามาประทับใจเราอ่ะเขา ชอบอะไรในตัวเราวันนั้นเราเป็นคนประมาณไหน เราเคยผอมไหมหรือว่าวันนั้นเราเคยอวบเพราะบางคนเคยอวบแล้วท่านไปลดความอ้วน เอ้าแฟนรู้สึกไม่ดึงดูดก็มีนะแบบนี้ก็มีด้วยนะมันมีนะถ้าเกิดว่าเขาชอบคนอวบอันนี้ก็ลองดูซิว่า วันที่เขาประทับใจอ่ะเขาประทับใจอะไรเขาชอบไหมคนหุ่นหมีอย่างเราเนี่ยเขาชอบไหมนะ ข้อควรระวังก็คืออย่าไปเปลี่ยนแปลงตัวเองจนสูญเสียตัวตน หรือว่าการฟอร์สตัวเองมากเกินไปจนทำให้ตัวของเรารู้สึกอึดอัด การที่เราดูแลสุขภาพร่างกายเนี่ย พี่เข้มยังคงเน้นย้ำว่าเราไม่ได้ทำเพื่อเขา เพราะคนที่ได้กำไรคือตัวคุณนะอย่างน้อยตัวคุณแข็งแรง ตัวคุณมีความสดใสร่าเริงมันก็ดีกว่าคุณยิ้มโอ้ยคุณหน้าบึ้ง คุณเศร้าคุณทุกข์ทั้งวัน นะเพราะชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้เกิดมายาวมากไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า แต่ตอนที่เราอยู่อ่ะเราอยากอยู่แบบมีความสุข แล้วอยากอยู่โดยการที่เราแบกรับโลกทั้งใบเอาไว้โดยเฉพาะความทุกข์ของคนทั้งโลก นะอันนี้เรามีสิทธิ์เลือกได้นะครับ อย่าลืมดูแล รูปร่าง รูปร่างก็คือร่างกายกายเนื้อ และก็รูปร่างของจิตใจด้วย นะครับอันนี้เป็นข้อ3นะ ทำควบคู่กันไปเนาะโอ้ข้อ3แล้วทำไมคลิปนี้ละเอียดจัง ข้อ4นะครับ ใช้ความหึงให้เป็นประโยชน์ บางครั้งเนี่ย ความหึงในระดับที่มันพอเหมาะพอสมเนี่ย มันจะกระตุ้นความตื่นเต้นในความสัมพันธ์ได้การที่เราทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่หึงเลย ทิ้งตัวทิ้งดิ่งสภาวะทิ้งดิ่ง มันอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมองเราเป็นของตายก็ได้ แต่คำว่าหึงในที่นี้ต้องระวัง ไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้หญิง ฉันไปเที่ยวผับแป๊บนึงเราไปนั่งตักผู้ชายแล้วก็ถ่ายรูปกลับมาอวดแฟนนี่ฉันไปเจอว่าที่ผัวใหม่มาเอานี่มีเรื่องนะไม่ได้ <laughs> แบบนี้ความหึงไม่มีประโยชน์นะ มันไม่ใช่การเล่นเกมความรักไม่ใช่การเล่นเกม เราต้องไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง มาวิ่งตามคุณค่าอะไรของใครยังไงทั้งนั้น นะแต่มันหมายถึงการดูแลตัวเองแบบครบวงจร ทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นและภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นแล้วการที่เรามีเพื่อน มีสังคม เรามีได้ แต่ไม่ใช่ไปทำอะไรเสียหายๆแบบที่พี่เข้มยกตัวอย่าง <laughs> ไปนั่งตักสาวในบาร์ในเลาส์อะไรเงี้ยโอ้ยแฟนมาถึงตบเลย <laughs> ระวังให้ดีนะใช้ให้เป็นประโยชน์แต่อย่าใช้เพื่อพิสูจน์ว่า ฉันมีคุณค่านะเธอต้องมาหึงฉันสิอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะต้องบำบัดจิตตัวเองก่อน <laughs> อาจจะต้องพบผู้เชี่ยวชาญนะทำไมเราถึงต้องทำแบบนั้น เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่า แต่เราทำตัวเองให้มีคุณค่า โดยการอนุญาตให้ตัวเองใช้ชีวิต ของตัวเอง เราอาจจะมีสักวันหนึ่งนะคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์ที่เราไปปาร์ตี้ไปกับเพื่อนโดยที่เราไม่ต้องมีแฟน โดยที่เราไม่ต้องไปกับแฟนแต่เราไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายๆอ่ะ นะเราไม่ต้องกังวล ไม่ต้องตัวติดตลอดเวลา นะแต่ใช้ความหึงให้เป็นประโยชน์ เราควรมีช่องว่างที่ดี ช่องว่างที่ดีไม่ได้แปลว่า ทะเลาะกันไม่คุยกันมีช่องว่างชาตินี้อย่ามาคุยอย่ามามองหน้าอันนี้ไม่ใช่ช่องว่างที่ดี แต่ช่องว่างที่ดีคือ เดี๋ยวรักกันดีอยู่แต่ว่าขอสักคืนนึงไปกับเพื่อนพอดีว่าแก๊งสาวๆเนี่ยเขา ไปนัดเฉพาะเพื่อนสาวๆ ผู้ชายก็ไปนัดเฉพาะเพื่อนหนุ่มๆแก๊งปาร์ตี้เด็กติดเกมอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ นะไม่มีปัญหานะครับ แบ่งเวลาไป ใช้ชีวิตของตัวเอง นะความหึงในที่นี้ก็คือ ความหึงเล็กน้อย เพราะจิตใต้สำนึกของเขา จะได้รู้ แล้วก็จะได้บอกตัวเขาว่าเอ้ย เราหึงนี่หว่า เราห่วงนี่หว่า แสดงว่าคนตรงหน้าเนี่ย เรายังต้องการอยู่นะ เรายังไม่อยากให้หลุดมือไปหาผู้ชายที่ไหน ผู้ชายอื่น เขาก็ต้องทำอะไรสักอย่างแหละ ใช่ไหม แต่ข้อนี้มันจะใช้ไม่ได้เลย ถ้าแฟนคุณ เป็นพวก toxic relationship เป็นพวกไม่มั่นคงในอารมณ์ นะคนที่ไม่มั่นคงในอารมณ์จัดๆเลยเนี่ยใช้ไม่ได้ บางทีพอเขาหึงนิดนึงเขารับมือกับ การถูกทิ้ง การถูกปฏิเสธ ไม่ได้ เขาอาจจะมาอาละวาด อาจจะมาอะไรใส่คุณทันที อันนี้ก็ต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลนะครับ นะ ทฤษฎีใดๆก็ตามที่นักจิตวิทยาพูดอะ ทุกๆอันเลย ทุกๆช่องเลย มันใช้ไม่ได้ผลถ้าคนรักของคุณเป็นพวก toxic เป็นพวก narcissist เป็นพวก abusive นะ เพราะคนพวกนี้เขาจะมีตรรกะวิธีคิดความคิดความเชื่อในแบบของเขา นะ จะไม่เหมือนเรา เราผ่านไป4ข้อแล้ว ใคร มีไอเดีย อยากเอาไปใช้เพื่อเพิ่มกระตุ้นความวาบหวามนะ ความวาบหวิวให้กับความรักบ้าง นะ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับ เรามาถึงข้อที่5ของเรากันแล้ว การเว้นช่องว่างเพื่อให้เกิดความคิดถึง คล้ายๆข้อ4เมื่อกี้ เนาะ แต่การเว้นช่องว่างเนี่ยคือเราเอาเวลาของตัวเราเนี่ยไป เพิ่ม นะ ไปเพิ่มความสุขให้กับชีวิต ไปใช้ชีวิตที่มันอิสระ อาจจะไม่ต้องไปเที่ยวกับเพื่อนหรือไปคบเพื่อนมีเพื่อนกลุ่มเยอะๆ แต่คราวนี้เราอาจจะไปคนเดียวก็ได้ นะครับ มีอิสระ ให้กับตัวเอง นะ แล้วข้อที่5ตรงนี้เองนี่แหละที่มันเว้นช่องว่าง เพราะบางคนน่ะ เราไม่มีความคิดถึงต่อกันเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เราอยู่ใกล้กันตลอด นะ เลยไม่รู้จะคิดถึงยังไง เราเคยคิดถึงใครสักคนที่อยู่ตรงหน้าไหม <laughs> ไม่มีใช่ไหม เราก็คิดถึงคนที่แบบอยู่ที่บ้าน คิดถึงแม่ คิดถึงคนต่างประเทศ คิดถึงเพื่อนคนนี้ไม่ได้เจอกันนาน เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้เจอกัน เพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับ ดังนั้น เวลาที่คุณจะห่างจากแฟนคุณเนี่ย ก็อย่าไปกลัวที่จะห่าง แต่คำว่าห่างในนี้คือบอกเขาซะก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆหายไปบล็อกไลน์สายทิ้งบล็อกฟงบล็อกเฟซ อันนี้คือหมดเยื่อใย <laughs> นะ เลิกคุยฉันไม่คุยกับเธออีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย นี่คือหมดเยื่อใยนะ แต่การเว้นช่องว่างในที่นี้คือการเว้นออกมาเพื่อทำอะไรดีๆให้ตัวเอง แล้ว เวลาที่เรากลับไปพบเขาอีกครั้งหนึ่ง เราใส่4ข้อด้านบนลงไปด้วย เรามีเพื่อนมากขึ้นจากข้อที่4นะ พอเวลาเขาคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ โอ้ เพื่อนเราคนนั้นเขาทำเรื่องนี้อยู่ว่ะ เดี๋ยวลองไปถามมาให้ จากข้อ4ใช้ความหึงให้เป็นประโยชน์นะอยู่กับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงพวกเนี้ยนะ กลุ่มเพื่อนเพศเดียวกันนะไม่ใช่กลุ่มเพื่อน ต่างเพศแต่กลุ่มเพื่อนต่างเพศก็คบได้นะ แต่อย่าไปทำอะไรเกินเลยใช่ไหม ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อดูแลรูปร่าง นะบางทีอยู่กับแฟนแฟนแม่งชวนกิน <laughs> บางคู่รักเป็นอย่างนั้นใช่ไหม นะก็คือข้อที่3ของเรา ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อเพิ่มสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต นะเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มประสบการณ์เพิ่ม experience เพิ่มทักษะให้ตัวเอง ผ่านงานอดิเรกต่างๆนะบางทีเราทำด้วยตัวคนเดียวก็ได้บางคนบอกว่าพี่เข้มมาแนะนำอย่างนี้ได้ยังไงอะแฟนอะบอกอะไรให้ทำก็ไม่หือไม่อือ ก็ไปทำตัวคุณสินะเรามีข้อ5อยู่นะอนุญาตให้ตัวเองใช้ชีวิตในแบบของตัวเองนะ แล้วก็ ข้อที่1ปรับการแต่งตัวอ๋ออันนี้อีกอันนึงที่ต้องระวังคือถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับแฟนคุณตลอด24ชั่วโมงเนี่ย แล้วคุณอาบน้ำก็อาบน้ำด้วยกันบางทีออกมามันเห็นหมดแล้ว เห็นกีเห็นกล้วยเห็นอะไรกันหมด มันก็ทำให้หมด passion ได้เพราะว่า มันเห็นกันบ่อยๆบางทีเราอาจจะต้อง เว้นว่าง นะ แอบแต่งตัวบ้าง ปกปิดบ้าง ก็ได้นะไม่ใช่โอ้เป็นแฟนกันแล้วเปิดโทงทั้งหมดเลยทุกวันเลยอย่างเงี้ยก็ ปกปิดบ้างนะ เพราะบางที เราเปลี่ยน ไอ้ตรงนั้นของเราไม่ได้ ใช่ไหมเราจะไปทำยกกระชับไอ้นั่นมาใหม่ ไปยกทุกวันก็อาจจะได้แหละถ้ามันมีการทำศัลยกรรมไอ้ตรงนั้นเนาะ แต่ เราไม่ต้องทำขนาดนั้นบางที การเปลี่ยนกางเกงนะ เสื้ออย่างเงี้ย มันก็ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะรู้สึกตกใจได้นะตกใจในทางที่ดีอะเซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์อะความหมายคือตกใจคือเซอร์ไพรส์นะไม่ใช่ตกใจแบบช็อกนะ <laughs> ตกใจแบบเซอร์ไพรส์เพราะได้เห็นอะไรใหม่ๆ ก็ได้ ดังนั้นอยาก ให้คุณลองหาเวลา ไปช็อปไปเดินอะไรกับตัวเองแล้วก็ กลับมาด้วยลุคใหม่ หรือว่านัดกันไปไปเจอเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารนั้นนะ แต่พอไปถึงปุ๊บ เราไปแอบแต่งตัวอะไรที่ไหนมาก็ไม่รู้ มันดูใหม่ว่ะเฮ้ยมันตกใจว่ะมันประทับใจว่ะ มันความรู้สึกมันดีอ่ะนะ เนี่ยคุณก็สามารถเพิ่ม passion ได้ ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่การโทรตามจิกตามเช็ค ยังรักกันอยู่ไหมหรือว่าเดินเข้าไปคุยตรงๆนะครับอันนี้ การเข้าไปคุยตรงๆบางทีอันตรายอีก เห็นไหมว่า เราทำเนี่ยเราทำเพื่อตัวเองทั้งหมดเลยนะ บางคนบอกว่าพี่เข้มนี่มันสอนอย่างนี้ได้ยังไงนี่เราไปเอาใจเขาหรือเปล่าไม่ใช่ เราทำเพื่อตัวเองอยากเห็นตัวเองในลุคใหม่ๆบ้างไหมล่ะ อยากเห็นตัวเองทำกิจกรรมใหม่ๆบ้างไหมล่ะ อยากเห็นตัวเอง เท่ smart อะ ว้าวสักวันหนึ่ง ด้วยทักษะใหม่ๆด้วย skill ใหม่ๆบ้างไหมล่ะ ทำอะไรที่เราเคยฝันในวัยเด็กอะ แล้ววันนี้เราไม่ได้ทำอะ ลองไหมล่ะ ลองกลับไปคิดดูเพื่อนๆนะ